เมื่อถามถึงขนมวง เด็กหลายคนอาจไม่รู้จัก แต่ถ้าคนอายุ สามสิบ ขึ้นไป น่าจะรู้จักกันดี ในปัจจุบันคนไทยหันไปนิยมรับประทานขนมทางตะวันตกกันหมด จนหลงลืมขนมแบบไทย ขนมวงก็เป็นขนมที่หายาก และกำลังจะถูก
ขนมวงมีต้นกำเนิดมาจากล้านนา ภาษาท้องถิ่นเรียกว่าข้าวหนมวง ข้าวหนมก็คือข้าวหวานที่เกิดจากข้าวกับน้ำอ้อยหรือน้ำตาลที่ทำให้หวานขึ้น พอชาวบ้านพูดคำว่าข้าวหนมไปบ่อยๆจึงเพี้ยนเป็นคำว่าขนมอย่างที่เรียกกันทุกวันนี้ นับได้ว่าขนมวงสืบทอดกันมาอย่างยาวนานจากรุ่นสู่รุ่น และเผยแพร่ไปยังทั่วภาคเหนือ จนเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ขนมวงที่คล้ายกับขนมโดนัท บางคนเห็นจึงเรียกขนมวงว่าเป็นขนมโดนัทเมืองไทย ชีวิตประจำวันของคนล้านนาจะไม่ค่อยทำขนมหรือของหวานรับประทานเป็นอาหารว่าง นอกจากจะมีเทศกาล โอกาสพิเศษ หรือพิธีกรรมเท่านั้น ซึ่งมักจะเป็นการเตรียมเพื่อทำบุญ เช่น วันพระ วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา สงกรานต์ ขึ้นบ้านใหม่
วัตถุดิบเป็นของไทยแท้ ประกอบกับมีรสชาติหวานมันเค็ม น่าจะถูกคอถูกใจโดยเฉพาะเด็กๆ หากมีโอกาสลองทำขนมวงรับประทานกันดูนะคะ วัตถุดิบหาไม่ยาก และก็มีขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ
ขนมวงก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมกับร่างกาย และหันมาอนุรักษ์ขนมไทยของเราไว้ไม่ให้สูญหายไป สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ